สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เน้นบริหารพอร์ตให้สมดุล โดยคาดราคาจะยังเคลื่อนไหวในกรอบ และยังเคลื่อนไหวไม่มากนัก นักลงทุนนะคะ บริหารพอร์ตให้สมดุลตามการแกว่งตัวของทิศทาง สำหรับวันนี้แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำทรงตัวท่ามกลางการซื้อขายที่เบาบาง ช่วงปลายปีบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ โดยไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ และภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ยังคงทรงตัว ด้านกองกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่มีทำอะไรเพิ่มเติม โดยที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่บริเวณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุด ในส่วนของค่าเงินบาทยังอยู่ในลักษณะทรงตัวที่บริเวณ สามสิบจุดศูนย์สี่ บาทต่อดอลลาร์ ทางด้านทองคำไทยปิดแถว สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ